สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิป2ค่ะโตโยต้าไมตี้X ปี39โป่งหน้าโป่งหลังนะคะ นี่ยายต้อยจะมาสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังนะจ้าพี่น้องจ้า มาฟังกันเลยจ้า ว่าเสียงเครื่องจะเพราะไหมนะคะ มาฟังจ้าพี่น้องจ้า เป็นยังไงจ้า ติดตึมอติดตึมเนาะค่ะเนาะ ติดตึมอติดตึมจ้าพี่น้อง เสียงมวนว่าแม่นหมอลำอีกแล้วจ้า ภายในสะอาดสวยเนาะค่ะพี่น้อง เบาะมีต้อยห่มใหม่ๆเลยจ้า สวยงามพระราม8แอร์เย็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอร์เย็นเนาะค่ะ บ่อยากเว้าต่อ <laughs> เอามาฟังเสียงเครื่องมาเบิ่งห้องเครื่องค่ะพี่น้องจ้า มาดูห้องเครื่องนะจ้า เป็นยังไงจ้าแห้งดีบ่จ้า นี่ต้อยล้างเองเด้อค่ะห้องเครื่องบ่ได้ใส่อิหยังล้างเลยน้ำสีดอย่างเดียวจ้าพี่น้อง เครื่องล้างรถนี่ต้อยก็ห้างเนาะค่ะ เอาแค่สายยางสายเดียวสีดเลยค่ะพี่น้อง น้ำยงน้ำยาอิหยังก็บ่ได้ใส่มันก็เลยได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องจ้า แต่โดยรวมแล้วห้องเครื่องก็คือแห้งดีเนาะค่ะ เสียงเครื่องม่วนค่ะพี่น้อง ม่วนคักบ่จ้า เสียงเงียบเนาะค่ะเนาะ บ่มีเคกบ่มีห่างค่ะว้าว มาดึงท่อหายใจเบิ่งเนาะ เป็นจังใดจ้า สวยงามพระราม8อีกแล้ว พี่น้องเบิ่งเด้อ ว่าเครื่องม่วนบ่ โอ้ยพี่น้อง คักบ่จ้าเมียต้อยสิเร่งให้เบิ่งเด้อจ้า เมียต้อยสิเร่งให้เบิ่งเด้อ ยังไงจ้า สุดยอด ใครได้ไปรับรองไม่ผิดหวัง พี่น้องจ๋าไม่ต้องไปทำอะไรเลยขี่ใช้งาน ดูตะโกงตะเข็บนะคะ เครื่องเดิมๆจ้า เดิมนะจ้า เดิมนะจ้าพี่น้องจ้า เสียงเครื่องม่วนมวนพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ อ้าว สนใจก็โทรมาค่ะ 0985840212 มิเนต่อยเปิดราคาไว้ที่ 75,000 บาทนะคะ รถปี 39 ตาเต็มนะคะ โป่งหน้าโป่งหลัง สภาพสมบูรณ์นะคะ ภาษี 68 พร้อมใช้งานเลยค่ะ เข้าไร่เข้าสวน แอร์ก็เย็นนะคะ แอร์ก็เย็นพี่น้องจ้า แม็กสวยๆ เบิ่งแน่พี่น้อง คลิปแรกมันยายต้อยกับบรรยายไปหมดแล้ว คลิปสองก็สิแถมให้เนาะค่ะ หาลังคนเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งคลิปแรก เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้าเบิ่งแม่ยายต้อยก็สิพามาเบิ่งนี่สตาร์ทเสียงเครื่องไว้อยู่เด้อจ้า มาเบิ่งท่อค่ะท่อเห็นบ่บ่มีควันเลยค่ะพี่น้องจ้า มีสตาร์ทเสียงเครื่องไว้อยู่เด้อพี่น้องเด้ออย่างอารมณ์อะไร สมบูรณ์ค่ะพี่น้อง เลขก็งามงามเด้อพี่น้องจ้า4225พี่น้องพศใหม่พศเก่า ซื้อเอาเด้อพี่น้องอย่าว่ามีไงต่อยบ่บอก รัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ นี่พี่น้องงามบ่จ้ากระบะแม็กเลเนอร์สีสัน สวยงามพระราม8พี่น้องจ้าซื้อไปบ่ต้องเฮ็ดหยัง ภายนงภายในเบาะเบอะไม่ใช่ต้อยหุ่มให้ไหม้หมด เห็นบ่ พี่น้องจ้าแอร์ก็เย็นเนาะค่ะ บ่จ้าเห็นบ่ มีคิ้วกันแดดอีกพร้อมมีต้อยแถมให้เด้อตัวนั้นน่ะ900พุ่นเด้อจ้าน่ะ มีต้อยติดให้ใหม่เลยให้งามเนาะค่ะพี่น้อง ป๊าดเสียงเครื่องมีต้อยดึงท่อหายใจไว้ บ่มีควันบ่มีไอเนาะค่ะพี่น้องจ้า โอเค สนใจโทรมานะคะ 0985840212 สมเด็จโชคอนันต์รถบ้าน ยินดีต้อนรับจ้า